เจ็ดแปดห้าเก้า เจ็ดห้าแปดเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวได้ตำแหน่งเยอะเลยนะคะ เจ็ดห้า ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ งดงามยิ่งนัก ระวังไว้นะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ดาวพระราหูท่านก็ได้ปกิณกะโชคแล้วก็เกษตราธิบดี กุมกันอยู่เนี่ย เจ็ดแปดแปดเจ็ด โดดเด่นอยู่แล้วนะคะ ห้าเก้า ที่จับคู่มาให้ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ส่วนดาวพระเกตได้ตำแหน่งมหาอุดแน่ ดาวพระศุกร์ก็ราชาโชค ในเรือนของดาวพระจันทร์ สองหกหกสอง ระวังนะ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวพระพุธได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค หนึ่งสี่ ตรีโกณหลังกับลัคนา หนึ่งสองสี่สอง ยังต้องระวัง หนึ่งสามสามสี่ เพราะดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ หนึ่งสามสามสี่ มหาจักรมีสององค์คือดาวพระอังคารและก็ดาวพระพุธ สามสี่สี่สาม ก็ระวังไว้นะ สองราศีนี้เขาสัมพันธ์ถึงกัน และดาวพระอังคารยังตรีโกณกับดาวพระมฤตยู สามศูนย์ศูนย์สาม สรุปแล้วดาวเดี่ยวๆก็จะมีดาวพระจันทร์ ดาวพระมฤตยู ดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคาร สองศูนย์ศูนย์หก หกสามสามสอง นะคะ และเรามาดูดาวเจ้าเรือนกัน ดาวเจ้าเรือนก็จะบอกเราเลย สองห้า เจ็ดแปด หกศูนย์ ห้าสี่เก้าสี่ หกสอง สี่หนึ่ง สามสี่ มีแค่นี้เอง และที่เล็งกันเนี่ยจะมีสองชุดนะคะ คือดาวพระจันทร์เล็งกับดาวพระเกศและก็ดาวพระพฤหัสบดี สองห้ากับสองเก้า แล้วก็ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเล็งกับดาวพระเสาร์และดาวพระราหู หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่เจ็ด สี่แปด เยอะเลยนะคะ เอาสรุปที่ชัดๆนะคะ สองห้า สองเก้า เจ็ดห้า แปดเก้า ศูนย์สาม หนึ่งสี่ หกสาม หกศูนย์ มีแค่นี้เองนะคะ ค่ะ ก็ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ